ไม่ครับ แต่ทุกๆ180วิจะเกิดภัยพิบัติที่เกาะ Sigma Boy
ก็บอกเสียเบี้ยราว3,500
เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะวันนี้เรากลับอยู่ใน
ก็เสีย เงินราว 3,500สุขภาพก็ เหงื่อตกถึงขนาดดีกว่าไม่ทวงไม่ได้
Skyblock นะครับผมแต่มันไม่ปกตินะครับผมคือ
เสียทั้งค่าต้มเสียทั้งค่า
ทุกๆ 180วินาทีนะครับจะมีภัยพิบัติเกิดขึ้นที่เกาะเรานะครับดูที่เส้นขาวได้นะครับว่ามันเกิดยังไง ซึ่งตอนนี้เหลือประมาณ100กว่าวินะครับแบบนี้น่าจะเป็นแมปของคนจีนไม่ก็ญี่ปุ่นนี่แหละนะครับ แอบแรกคือเก็บของก่อนเลยครับ เก็บของทุกอย่างที่เขาให้เรามานะครับก่อนที่ภัยพิบัติจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ตัดไม้ด้วยนะ
ผมพูดถึงเราก็ไม่รู้นะบอกนะคนไทย
พูดเลยมั่งไงมั่งแต่อย่างพูดเลยมั่งว่ามันผมไม่ได้รับตังค์มันไม่
เหลือ 80 กว่าวิครับชิวๆข้อเสีย
มันไม่เอา ถ้าผมรู้ว่าผมซื้อผมก็ผมไม่เอาเหมือนกัน
สกายบล็อกนะมีแบบสิ่งที่น่ากลัวอยู่อย่างเดียวเลยคือถ้ามันไม่
นี่ของพิจิตรเนาะ
drop ใบไม้นะมันคือความลำบากเลยตอนนี้
ประมาณนี้เนาะ
ขอสักท่อนเร็วอ้าวเกือบตกโอเคได้แล้ว ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะเกิดเป็นอะไรนะ
เงียบเงียบยัง
อาจจะมีภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นนะครับก็ขออภัยด้วยเด้อ ก็เหมือนที่บอกคนสร้างก็จะเป็นคนญี่ปุ่นไม่ก็คนจีนนี่แหละ น่าจะเป็นของจีนมากกว่าไหม <coughs> อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะทำโต๊ะคราฟกันก่อนเลย แล้วก็ทำการปลูกนะครับปลูกต้นไม้ไว้ต้นหนึ่งนะ เดี๋ยวมาปลูกตรงนี้ดีกว่า กลางเกาะเลย เผื่อไว้เผื่อแบบ นั่นแหละ ยังไม่หมด เราไม่สามารถเดาได้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างทุกๆ180วินาทีนะครับ ไม่ได้บอกว่าดูที่ขอบขาวๆเอาแล้ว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  เอาแล้ว อุ้ย โอ้เป็นเศษทองนะครับ1เนาะ นี่คือเศษทองนะครับไม่ต้องไปอ่านภาษาจีนเนาะ เศษทองเราใช้ที่ขุดไม่ได้ดิก็ไม่เป็นไร เราไม่สามารถปลูกไม้ได้นะครับตอนนี้ ผมว่าตอนนี้เราต้องคราฟเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญก่อนนะครับ คือคราฟพั่วแล้วก็คราฟขวานตอนที่ขุดเนี่ยไม่เป็นไร ไม่ได้ใช้นะครับ มันมีวิธีปรับไหมเนี่ย <laughs> อยากปรับให้มันเหลือสักประมาณทุกๆ30วินาทีโคตรไว อ๋อเป็นโหมด Adventure นะครับโหมดผจญภัยนะครับ สุดยอด คือเขาล็อกไว้แล้วนะว่ามันต้องเป็นยังไงนะครับ ไอ้พวกนี้เขาเปิดมาให้เนาะ ก็ถือว่าดีอยู่พอสมควรครับ แค่เราต้องมาลุยกันเองนะครับอ่ะ ในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วนะครับเราก็จะต้องรอนะครับซึ่งระหว่างรอเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะ ไม่สามารถแบบขุด มันก็ขุดได้แหละครับแต่ว่า นะ ขุดช้าช้า ช้าไปไหน โอ้โห ขุดไป โอ้ย อ้าวไม่มีเกาะอะไรเลยเหรอ ไม่มีจริงอะ ขนาดนี้เลยเหรอโล่งเลยเหรอ เรียวลิ ABS เท่าไหร่เนี่ย ประมาณ40กว่าๆนะครับ ก็เยอะอยู่นะ ใช้ขวานดีกว่า มาถึงเลเวล8เลยโคตรงงอ่ะ <laughs> อ่ะขุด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  โอ้โหมันลึกจัด ลึกจะเจอ จริงๆตรงนี้มันเป็นชั้นเบรกล็อกใช่ไหม
เอาว่าไม่รู้ไปแล้วจะไปเป็นผู้ประสบภัยพิบัติภัยพิจิตร
ขอวางไว้ตรงนี้นะ
รถติดหนักมากเลย
วันนั้นเรือกย่างเลยเราก็ถึงก็ถึงเที่ยงคืนครึ่ง ไว้ถึงมากันเจ้าหน่วยอีกสอง
รถติดหนักมากเลยอ่ะเพราะว่ามัน
มันคือแผ่นดินไหว
ใช่ รถไฟฟ้าในพวกนี้มันติดไง
Earthquake คือ
นี่อะไร
ก็ใครไม่รู้ข่าวก็ไปตามข่าวกันเอาเองนะครับเกี่ยวกับ
ตั้งแต่เกิดมาเป็นมาก่อนหมาย คนที่ติดอยู่บนนู้นหลายชั่วโมงเลย
กรุงเทพเนาะ ผมรู้แล้วนะ
ก็มีเลย
ก็ยังมีบางคนที่แบบว่าได้ออกมาหลังๆถูกไหม
ครับผม
เราก็ปีมาแล้วปีเลยอ่ะ
กระตุกกระตุกแหมกระตุกเกาะแค่นี้กระตุก แหมโอ้ย โอ้
เอามือแต่ไปตามหมอไปเลย
โอเค
โอ้ยเขาไปถามตั้งนานแล้ว
กำลังฟื้นฟูครับผม โอเค เอา 6 5 4 3
โอนเบี้ยอะไร
น่าเกลียดนะ
2 1 ขอดีๆ
ไม่เก๋บอกโหลดทำมานะ ก็ไม่ได้บอกให้โอนดิ
แล้วพี่ไม่บอกว่าแล้วรีบโอนมาทำไมยังเล่มยังไม่มาที
Fuck you
เดี๋ยวว่าเออทวงด่า
อุ้ยแต่ฟักทองสว่าง โอเค ได้อยู่ ได้อย่างนั้น แล้วมันลึกเท่าไหร่แล้วเนี่ย อุ้ย หายไปเลย ลึก4ครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะปิดชั้น4 เอาไว้นะ
พี่จะกินไหมเราสั่งข้างข้างนู้นมาใช่ไหม
เฮ้ย เราใช้ขวานได้
ก๋วยเตี๋ยว
อันนี้แสงสว่างครับแสงสว่างนี้ต้องเอาเนาะ
กินสั่งอะไร
แล้วเราจะเจอดินกันอีกตอนไหนล่ะครับเนี่ย
ไม่
เฮ้ย ไม่น่าเจอแล้วมั้ง
ไม่กิน
ไม่แน่ อันนี้ต้องเก็บไปครับผม ผมเอาไปทำเป็นที่ปั๊มลาวานะเนาะ เออ ที่ปั๊มหินนะ เออ ยังเหลือเวลาให้เก็บอีกเพียบเลยครับผม
นี่โอนได้หรือว่าโอนไม่ได้นะ
แทงหัวไม่หาย
ทุกๆ 180วิคือประมาณ 3 นาทีนะครับ
แล้วก็บอกออฟเลยก็บอกเนี่ย
จะเกิดภัยพิบัติเนาะ
ดีกว่าเสียทั้งค่ารถเสียทั้งค่าซ่อม
คือมัน ไม่รู้มันมีวิธีปรับไม่เหมือนกันนะ
ถูกไหม รถโอนไม่ได้ แล้วก็ ตรวจกับดาวเดินก็ว่าดีกว่าไม่ได้นั่นแหละก็ว่า
บอกว่าก็ไม่ก็ต้องรู้ว่าคือมันก็ไม่มีใครอยากให้เกิดไง แล้วนี่พี่บอกอ๊อฟไหมอะว่าคนนี้คือเขาเพิ่งตาย
เออบอกคดีด้วยนะเขาบอกคือเขา30กว่าพี่เขาเพิ่งตายฉันว่าหน้าว่าน่าจะตายหลังที่เราประมูลนะไหมหรอ พี่ก็ไม่รู้ เพราะมันไม่ได้แจ้งในรายการ
เดี๋ยวขออนุญาตทำฐานเพิ่มเติมนะครับ
ถูกไหมถ้าว่ามันตายถ้ามันตายก่อนนั้น เขาก็ต้องแจ้งในรายการด้วยเลยถูกไหม
ถ้าตายเขาต้องแจ้งในใบรายการ
เออ โต เขาก็แจ้งในรายการด้วยเลย
แล้วอ๊อฟเขาเข้าใจไหม
เขาเข้าใจแต่เขาไม่เข้าใจปืน
ไม่ใช่จะไม่เดี๋ยวเขาเข้าใจว่ารถประมูลไม่แจ้งแบบนี้
จึบจึบ
มันก็ทำให้เกิดความเสียหายไง
จึบ ฮึบฮึบอันนี้คือลาวา แล้วก็ ลาวามันช่องเดียวใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่ดิ ตรงนี้คือน้ำ ฮึบฮึบเอาดีๆอ่ะ เอาชัวร์ๆนะเดียนนะ ไม่ชัวร์ไม่ได้นะ ตึบตึบ ขอลองเทลาวาก่อน เอ้ย เดี๋ยวนะ มัน3ช่องนี่ ถ้าอย่างนั้นน้ำก็ไหล 3 แล้วก็ตรงนี้ ดีๆนะ เดี๋ยวขอลองก่อน มันไฟไหม้ไหม อ้าว เปลี่ยนใหม่แล้ว โอ้โห <laughs> อุบาทกว่าเดิม แล้วก็เราเทครับผม ที่หินตรงนี้เนาะ มันคงไม่มีอะไรผิดพลาดหรอกใช่ไหม ถ้ามีเราก็แค่ต้องรอลาวานะครับผม รอให้มันมีลาวาเกิดมาใหม่เนาะ ซึ่งมันก็จะ ลำบาก โคตรๆเลยแหละ เพราะตอนนี้เราไม่มีไม้นะครับ เราไม่สามารถปลูกได้เนาะ ถ้าขุดนะ แล้วมีปัญหานะ โอเค
มันดีมันก็บินไปได้มันก็บินไปไม่ได้
นี่สกายบล็อกนะครับนี่คือสิ่งเดียวที่ทำให้เราอยู่รอด
ไม่ตอนช่วงที่เกิด ครั้งแรกนั้นรถบินก่อน
อ๋อนี่เบี้ยอุ่นของเด็กซ้ำนี้ที่มานานหรอ
โอเค ปิดไว้แบบนี้ละ
ใช่ไหม
โอน
กันนะครับ
เออโอนเมื่อไหร่อ่ะ
นี่ดุดดุดดุดแบบนี้
ก็แสดงว่าเขาน่าจะตั้งระบบไว้แล้วพี่เพราะว่า เขาเริ่มงานกันหมดเลยนะตอนช่วงบ่ายวันเนี้ยตอนประมาณบ่ายสองกว่าเขาประกาศหมดเลย
ใช่ไหมหยวนไหม
ยอดนั้น 34,500กับ200อันนั้นนะพี่ต้องโอนมาให้โบเพราะว่าต้องคืนป้ากุ้ง
เอ้า
มันทั้งยอดนั่นแหละ
ตรงการรถเรียกว่าลูกค้า จ่ายเบี้ยสด
ไม่เคยเข้า
วันนี้
ลูกค้าจ่ายเบี้ยสด
เอ้ยเรียกว่าอะไรนะ
อืมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้โอนให้ที
มาแบบใจจะเบิกโค้งนะใจระเบียงจะเบียร์ต่อไม่มีอะไรใช่ไหมนี่ของเรา
ภารกิจของเราคือการไป
ไม่มีหยอดไหนเลยใช่ไหมมีไหม
ก็มีสกูปี้
แลกการทำอุปกรณ์เพชร
แต่สกูปี้แล้วถ้าพรุ่งนี้เขาโอนรับรถโอนใช่ไหมมันก็ตัดประมูล
สักสิ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งน่าจะยากแหละเนาะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสามารถ
อันนี้จะโอนหรือจะใส่
ก็ยอดนั้นเลยเพราะฉันจะคืนป้ากุ้ง
ทำได้ไหมนะอาจจะเปลี่ยนภายในอนาคตนะครับ
30,000
34,700เลย
โอนเลยอะไร
เราสามารถทำน้ำ Infinity ได้นะครับ หรือบอก เพราะเขาให้น้ำแข็งมา2ก้อนเนาะ
คือจริงแล้วพม่านี่น่ากลัวมากเลย เพราะจุดศูนย์กลางมันอยู่พม่า
โอเค ประมาณนี้นะครับ ผมทำขวานไว้แล้วกันเนาะ
นี่ถ้ามันแผ่นดินไหวอย่างนี้แล้วนะ
ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเอามาทำเป็นสแลบนะครับ
ประเทศไทยก็โอกาสในการเกิดแผ่นดินไหวมีอีก
34,700
สุดยอดนะครับผม มันไม่มีบล็อกให้ใช้แล้วให้ทำไงอะ <laughs> แต่บล็อกนี้ยิ่งขุดง่ายด้วยนะ จะต่อขอบกันดีกว่านะครับ ป้องกันเผื่อว่ามีดินมาเราจะได้เก็บดินเนาะ
โอเค
พลาดอะไม่ได้เก็บดินตั้งแต่แรก
มันเป็นตึกที่ความ
ไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวเราลองรอบ
คนพูดกันเต็มเลยนะพี่
โอ้โหเหล็ก ขุดได้นะเหล็กอะ
อ่า
ขุดได้เลยนะ
ว่าตึกที่ถล่มนะ
เอาไหม
เพราะเขาบอกว่าตึกเอกชนนะที่กำลังสร้างอยู่นะไม่รู้ตั้งกี่ตึกทำไมเขาถึงไม่ถล่ม
แต่ Essential อะ Essential คือมันขุดแบบ หายพูดหมดเลยอะ
ทำไมถล่มแค่ตึกนี้ ต้องไปดูว่ามันพลิกโครงสร้างว่ามันถือมันกินกันมันถือง่ายง่ายๆอะ
แป๊บนึงนะฮะขออนุญาตเอาหินก่อน
อันนี้มันเป็นความร่วมมือของจีนด้วยนะตึกเนี่ย
1
โอ้
2
พวกนี้นี่มันกินอิฐหรือเป็นปูนทรายเหล็ก
3 โอเคสวย
ชีวิตคนเด็ก
โอเค แล้วก็ Essential นะครับ
ที่พม่าน่ะ
ขออนุญาตปิดก่อนนะฮะ
ความเสียหาย
เป็นเลยแน่เลยนี่แหละ
All Breaker นะครับ กดปิดเลย
ไม่รู้บ้านใครพม่า เรามั่งเหรอ
คือ
นี่เขาชอบกับพม่าหลาวนี่ใช่ไหม
เราไม่สามารถที่จะขุดได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันสำคัญมากนะครับ
เขาชงเดียวบ้านเหลา
นี่เราก็ต้องมาขุดเองด้วยมือเนาะ Essential ขออนุญาตปิดไว้ก่อนนะครับ คือต้องไปวางฐานด้านล่างซะก่อนอะแล้วค่อยแบบ อันเนี้ย ตอนนี้เราได้อุปกรณ์เหล็กแล้ว โคตรไว แต่ตอนนี้ไม้เนี่ยหายากสุด
วันนั้นไอ้สาวมันกี่บาท มันก็ตาย
ไม่ได้แล้วนานแล้ว
ไม่น่านก็เลยมีหรอกแค่นั้น
ไม่แต่ว่าไม่ถึง 3,500
ถึง3,000 ไหม
อะไรนะ
ถึง3,000ไหมวันนั้น
เกือบไปถ้าผมจำไม่ผิดก็อยู่ราวๆแต่ว่าไม่ถึง3,500ก็ใกล้เคียงอ่ะ
ยังมีเวลาเก็บเหล็กเยอะครับ
มันด้วยความจำเป็นอ่ะพี่ คือจำเป็นก็ต้องจ่ายอะ
เออ
ยังไม่มืดเลยนะเนี่ย
แต่ว่าพี่ต้องทำความเข้าใจกับออฟแค่นั้นเองว่า
บอกก็รู้
ต้องบอกว่าบริษัทประมูลนั้น ถ้าบัตรคนเสียชีวิตนั้นเขาจะแจ้งว่าบัตรเสียชีวิต
มันไม่มืดใช่ไหม
เขารู้
เดี๋ยวผมจัดให้
มันบอกมันนี่
ไม่ใช่
มันจะ
แต่
ประมูล
ดูไม่ท้าทายเกินไปว่ะ
เขาดูอไม่เข้าใจ
มันไม่มืดอ่ะ มันไม่ท้าทายอ่ะ มันไม่ท้าทายเลยนะครับผม มันปรับได้ป่าวะ มันไม่มืดเลยอ่ะ มันไม่มืดนะครับ เดี๋ยว part หน้าจะได้เห็นสภาพอากาศมืดเนาะ EP นี้น่าจะยังไม่เห็นหรอก เดี๋ยวรีได้อีกรอบนึงนะครับผมก่อนเราจะปิดคลิปใน part นี้นะครับผม กดเปิดออเลยครับ อยากรู้ใช่ไหมว่ามันเป็นยังไงใช่ไหม อย่าพึ่งนะ นั่นแหละที่ผมบอก โอ้โห สัจจะพังเลย บ๊ายบายเหล็ก ต้องปล่อยจริงๆครับ ไม่ได้ใช้ มีอยู่37ก้อน โอ้ เหลือๆแล้ว โอ้ย เสียดายไม้ว่ะ <laughs> เดี๋ยวเราทำเตา เอ๊ะ แล้วถ้าทำเตาเราจะเอาอะไรเผา เป็นบล็อกที่แบบว่านะ โอเค ฟัง What the fuck เอ้ย อาจจะมีกล่องก็ได้นะ มั่วเอานะครับ อาจจะมีกล่องก็ได้นะ เอ๊ะ อู้หุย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 อย่าเปิดกล่องนะ อย่าเปิดกล่อง อย่าเปิดกล่อง ที่มีทั้งซอมบี้ มีทั้ง creeper เลยครับโชคดียังไม่ลงมานะ
เมื่อวานพี่นกแกบอกโบ ว่า สงกรานต์นั้นแกจะกลับบ้าน
อย่าระเบิด
แกชวนคุณ
อย่าระเบิด
ชวนพี่กุ้ง ไม่มีใครไปเหรอพี่เป็นคนเดียวเหรอ เอ้าทำไมอ่ะน้องคุณก็ไม่ไปเที่ยวมั้งเหรอพี่คุณเอ้ยพี่นก พี่ชวนจะตายแล้วนะโบไม่ยอมไป พี่น่าจะต้องกลับคนเดียวเหรอพี่แกพาไปเที่ยวทั้งสองคนนั่นเหรอ
อ๋อ เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
นกเอี้ยงเหลา
กลัวของหาย
ฉันเข้าใจแกนะบางทีแกก็คงมองประมาณว่าไม่มีหมาแล้วแกก็แบบเออได้พาไปเที่ยวกันนะถูกไหม ไปเล่นซ้ำรอบเลยว่าขึ้นรถรอบเลย ขับรถไปพูดถึงบ้านเล่นแล้ว เพราะว่าดีแล้วพี่นกต้องกลับคนเดียวเหรอ แต่น่าจะเป็นเช่นนั้นนะโบน่าจะเป็นอย่างนั้นเหรอ
โอ้ย ไม่ได้ว่ะ ยังไงก็ต้อง
โบว่าน้องบุญนั้นต้อง
ยังไงต้องปรับ
โบกับพี่กิตชวนแบบนั้นแหละ ไปหลายๆคน น้องบุญชวนดีกว่า
ยังไงต้องพีทฟูลอ่ะ ไม่อย่างนั้นเราไม่ได้ลุ้นครับ ส่วนไอเนี่ย ส่วนมึงเนี่ย ไป <laughs> หลอกไม่ได้หรอกครับผม โอ้
โอ้พี่ดูความเขาอยู่ในสนามบินเนี่ย
ถ่ายปกก่อน
อยู่ในสนามบินไม่มีแท็กซี่วิ่ง้ด้วยในสนามบิน
โอ แซ่บหลาย แต่ไม่มีไม้อ่ะ <laughs> แต่มันไม่มีไม้อ่ะ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แร่อะไรทั้งสิ้นครับ ไม้ อีกสักรอบแล้วกันนะครับ โอเค รอครับผม
แท็กซี่ในสนามบินไม่วิ่งพี่
โอ้ถือว่าตอนนี้ได้เพชรมา2 เม็ดนะครับ
เขามีคนประจำอยู่แล้วแหละว่า
ได้ทองมา 7 ก้อน ได้ emerald มา 5 gunpowder 8
แท็กซี่สนามบินไม่วิ่ง
ก็อย่าง
นะครับผม แล้วก็ได้เพียบเลย
เนี่ยนักท่องเที่ยวติดค้างอยู่ในสนามบิน ไม่รู้จะ กลับยังไง
What the fuck bro
โอ้
เอา snow มาเหรอ
ลำบากเหมือนกันนะแบบนี้
ไอ้ปัญหาว่าดูรถคนมารับ
อ้าวไม่ใช่เหรอบล็อกอะไรวะคอนกรีตเหรอ
รถกะทิ
นั่นแหละที่เขาไม่ไปที่แท็กซี่ไม่วิ่งนั่นแหละ
ถึง ถึงมารับเลว
คอนกรีตครับผม
ออกไปกะทิ
เชิญ
นี่ไปบือ
โชคดีจัง
ถ้าไม่ไปยกถึงตัวเครื่องบินเลยใช่ไหม
เราไม่โทร
อุ๊ย
ฉันทิ้งเลยมัน
เราสื่อไหม
ใช่
ถึงสื่อไหมแพงด้วย
คืออะไรอ่ะ
การยกเลิก ยกเลิกแล้วไปซื้อใหม่อันเขาบอกแล้วว่าค่าธรรมเนียมยกเลิกอัน แพงกว่าเราไปซื้อตั๋วขึ้นมาใหม่อีกพี่ วิ่งเหมือนของแอร์เอเชีย
เลย
โคตรเปลืองโคตรเปลืองไม้อ่ะ
แพงกว่า ค่าธรรมเนียมค่า
ก็น่าจะ
อีพีหน้าน่าจะมี
อะไร
เขาว่าน่าจะหนังการบินไทย
ลำบากแล้วแหละ อ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้เราขุดหินขยายเกาะกันบางพางนะครับ
ไม่รู้ นั่ง มองว่าแอร์เอเชียนี่ปลอดภัยสุด ดีสุดในความคิดนะแต่เราไม่เคยนั่งการบินไทยแต่มองว่าการบินไทยเครื่องบินมันเก่า นี่คิดดูถ้าวันนี้เราต้องเดินทางแบบแย่
นี่กรณีวันนี้นี่เหมือนวันนี้นี่กระทันหันวันนี้ สมมติว่ายกเลิกทุกเที่ยวบินที่จะเข้า ทางดอนเมืองสุวรรณภูมิถึงตัวเครื่องบินเราซื้อเลยแค่พี่จบ
ๆไม่เขายกเลิกชั่วคราว
ไม่สมมติว่าวันนี้อะไรการบินไม่ได้ก็ไม่ให้ไปปะเนี่ย
วันนี้ยกเลิกใช่ไหม ก็เขาทดแทนให้พี่
จะบินออกก็ต่อได้ไงหรอ
คือสมมุติว่าเหมือน flight นี้ใช่ไหม
อืม
flight นี้สมมุติเดินทางทุ่ม 20แล้วเขายกเลิกเที่ยวบินตั้งแต่ตรงเนี้ย flight นี้กระเถิบไปใช่ไหมทีนี้มันต้องขยับเป็นพรุ่งนี้ เป็น flight ทดแทนแต่ว่าอยู่ที่ว่าพรุ่งนี้มันก็จะกระทบกับ flight ที่มันต้องบิน
ว่ามีตารางก็ต้องเรียนเขาเนี่ย
เขาก็ต้องแก้ปัญหาบางคนก็
ไอฉามืดเลยว่ะ
ยกเลิก รอเที่ยวบินใหม่เลยเข้าเที่ยวบินใหม่เลยเพื่อที่จะ เหมือนเขาก็ต้องทดแทนเที่ยวบินจากบินหนึ่งเที่ยวก็ต้องกลายเป็นสองเที่ยวเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่ติดค้างหรือให้คนโดยสารติดค้างกลับให้หมด แต่ยกเลิกนั้นเขายกเลิกเที่ยวบินนั้นที่เบี้ยกว่าจะได้คืนนั้นเป็นอาทิตย์ ไม่ใช่ได้คืนวันรุ่งขึ้นเลยเหมือนเราไปคืนตั๋ว
นั่นแหละ
โอเคประมาณนี้นะครับผม
แต่ถ้าเป็นตั๋วรถไฟ
คอนกรีตผมขอไม่ขุดเนาะ
มันได้คืนเลย
นี่
แล้วตั๋วเครื่องบินนะ
โน่นนั่นเนี่ยโผล่มาติดน้ำท่วมอย่างนั้น
ครับมาเลยน
แล้วพ่อก็ต้องไป
ี่
ไอ้บอล
รอ
ได้มาเพียบเลยนะครับเอามา
เนื้อไหม
ไม่ถึงสิ
ต่อบล็อกเนาะ
บอกแวะอยู่หาดใหญ่ถ้าว่า กินข้าวไหมนี่ตกลง
2 3
ใช่ไหม
สว่างครับผมไม่ต้องใช้ทอชเนาะเป็นบล็อกแบบ
ครึ่งหัวโม
พอเดี๋ยวเราไปกินแล้วเดี๋ยวเราสักตีเก้าหรือเดี๋ยวเราเหนื่อย
บล็อกแสงสว่างไปเลย
ไม่งั้นเราก็ซื้อไปกิน
นะ
ไม่งั้นเราก็ซื้อกลับไปกิน
ลอยได้ เอาแล้ว เอาแล้ว จะเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนสุดท้ายใน part นี้แล้วนะครับ 2 1 โอ้โห stronghold โอ้ เอามาทำไม อุ๊ย มีลาวาครับ โอเค อย่างนั้นดีเลย แต่คือจะให้ผมจบเกม สุดยอดนะครับ โอ้ย stronghold แบบมินินะครับ อุ๊ย มีกล่องด้วยว่ะ เดี๋ยว มีกล่อง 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 ต้องเอา ต้องเอา มีกล่องต้องเอาครับ ปลอดภัยไหม ขุดไม่ได้นะครับ ตรงนี้ ขุดตรงนี้แทนละกัน ปลอดภัยแหละ ไปเลย มีหนังสือนะครับ แล้วก็มีกระดาษ มี stronghold ก็ดีแล้วนะเนี่ย เดี๋ยว ลองขึ้นไปด้านบน ตอนนี้ผมว่าเดี๋ยวเราจะ ทำยังไงกับลาวาไอ้นี่ดีมะ เดี๋ยวจะตั้งอันนี้ก่อน เก็บของก่อน ไม้ไม่ต้องเก็บครับผม ไม่ใช่ ไม่ต้องเก็บ ถ้าเป็นหนังสือ Enchant มานะ หนังสือ Enchant อะไรเอ่ย โอ้โห Sharpness 5 ไม่ได้เสกนะ ทุกคนก็รู้ๆกันอยู่นั่นน่ะ เห็นกันอยู่ชัดๆ ต่อหน้าต่อตาแล้วอะ โอ้สุดอะครับ stronghold อะ เดี๋ยวขออนุญาตต่อเกาะอีกสักนิดนึงนะครับผม แล้วก็เราจะจบ part นี้กันแล้วนะครับ ดูทรงแล้วมันน่าจะได้ปิด แบบไหนวะ โอเค สวยมาก สวยมากๆครับผม ตรงนี้คือมันไม่นับนะครับผม มันจะนับเฉพาะบริเวณนี้นะ บริเวณของเกาะจุดเริ่มต้นของเรานะครับ ซึ่งถ้ามีดินมาเมื่อไหร่ หรือมีบล็อกไม้มาเมื่อไหร่นะครับ เสร็จผมแน่นอน <sighs> เอาง่วง นะครับ อ่ะ จะเปลี่ยนละ บายบาย Stronghold ไว้เจอกันใหม่ชาติหน้า <laughs> เอาเลยครับ 2 นี่ เอามาทำไม <laughs> เอามาทำไม เนาะ โอ้ย แล้วมาต้องมาดับไฟนี้มันหมิ่น โอ้โห นี่เหมือนคนจะตายอยู่ด้วย โอ้โห เอาถ่านดีกว่า ถ้าอย่างนั้น อย่างน้อยเราก็ได้ของมาเผานะ เดี๋ยวจะตายแล้ว จะตายแล้ว โอ้ย โอเค ควันขโมงใช่นะครับ ผมวางเตาเผาไว้นี่เนาะ นี่ แล้วก็เอาเหล็กออกมานะครับ แล้วก็เอาไปเผาได้เลย ชิบชิบ โอเค เรียบร้อย ขณะนี้เราก็จะได้เหล็กเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าในคลิปนี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ไม่ใช่นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดจับจักไกด์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พูดไม่ชัดนะครับผม เจอกันใหม่ใน part หน้า สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม ลืมบอกนะว่ามีทั้งหมด 7 part นะครับ